ห้า ข้อผิดพลาดของการทานยาพาราเซตามอลที่คนทั่วไปไม่รู้ค่ะ วันนี้ทุกคนมียาสามัญประจำบ้านที่ชื่อว่าพาราเซตามอลอยู่ในตู้ยาประจำบ้านของทุกท่านอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่เชื่อไหมคะว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนทั่วไปยังขาดความรู้เรื่องของการทานยาพาราเซตามอลให้ถูกต้องและถูกวิธี วันนี้เภสัชแนนมีคำแนะนำดีๆมาบอกกันค่ะ อย่างแรกค่ะ คุณทานยาพาราเซตามอล หนึ่ง เม็ดหรือ สอง เม็ดคะ ถ้าวันนี้คุณทานยาพาราเซตามอลครั้งละ สอง เม็ด คุณทำผิดแน่นอนค่ะ เพราะว่าพาราเซตามอลนะคะ แนะนำให้ทานครั้งละ หนึ่ง เม็ดในขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัม เป็นขนาดเริ่มต้นในทุกๆอาการปวด และให้ทานทุก สี่ ชั่วโมงค่ะ เมื่อมีอาการปวดก็สามารถทานซ้ำได้ ถ้าทานขนาดครั้งละ หนึ่ง เม็ด จะเป็นปริมาณที่ปลอดภัยต่อตับของคุณค่ะ แต่ถ้าคุณทานขนาดครั้งละ สอง เม็ด มันจะทำให้ หนึ่ง วันเนี่ยคุณได้รับปริมาณของยาเนี่ยเกินปริมาณที่ปลอดภัยนะคะ ก็ถือว่าทำให้เกิดอันตรายต่อตับของคุณได้ค่ะ เพราะ หนึ่ง วันห้ามทานเกิน แปด เม็ด หรือ สี่พัน มิลลิกรัมค่ะ ข้อสองค่ะ คุณทานยาพาราเซตามอลต่อเนื่องกันติดต่อกันนานเกิน สามถึงห้า วันหรือเปล่าคะ หลายๆคนบอกว่าทานต่อเนื่องกันมาเป็นอาทิตย์แล้วใช่ไหมคะ ต้องระวังอย่างมากเลยค่ะ มันอันตรายต่อตับของคุณมากนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ คุณไม่ควรจะทานยาเกินติดต่อกันเกิน สาม วันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิน สามถึงห้า วันแล้วเนี่ย แสดงว่าอาการปวดของคุณเนี่ยควรจะต้องได้รับการพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยและหาสาเหตุที่ถูกต้องต่อไปค่ะ ข้อสาม คุณกำลังทานยาซ้ำซ้อนอยู่หรือเปล่าคะ พาราเซตามอลกินคู่กับพาราเซตามอล ซึ่งเป็นยาที่บางทีคุณไม่รู้เลยว่ายาตัวนั้นผสมพาราเซตามอลมาอยู่ อย่างเช่นคุณกำลังทานทิฟฟี่ร่วมกับไทลินอลอยู่หรือเปล่า คุณกำลังทานดีคอเจนร่วมกับซาร่าอยู่หรือเปล่าคะ ทั้งสองอย่างนะคะเป็นชื่อการค้าของตัวยาที่มีพาราเซตามอลร่วมอยู่ด้วยค่ะ ควรจะต้องระวังการทานยาพาราเซตามอลร่วมกับยาแก้หวัดนะคะ อย่างเช่นทิฟฟี่ ดีคอเจนนะคะ หรือรวมถึงยาแก้ปวดประจำเดือนบางชนิด หรือยาคลายเส้น ยาคลายกล้ามเนื้อบางชนิดที่มีส่วนผสมของพาราค่ะ มันจะทำให้คุณทานยาพาราซ้ำซ้อน และมีอันตรายต่อตับของคุณได้ค่ะ ข้อสี่ มีใครเอายาพาราไปทานแก้แฮงเหล้าหรือเปล่าคะ โหต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าคุณปวดหัวแฮงเหล้าจากการไปปาร์ตี้นะคะและคุณจำเป็นต้องตื่นเช้าเพื่อจะไปทำงานหรือไปทำธุระของคุณและคุณมีอาการปวดหัว เมื่อคุณนำพาราเซตามอลมากินแก้ปวดหัวแห้งเหล้าแล้วก็ตับของคุณเป็นอันตรายเพิ่มขึ้นถึงสองเท่าเลยล่ะค่ะ ต้องระวังเป็นอย่างมากเลยนะคะ การทานยาแก้แฮงก์นะคะมันมียาแก้แฮงก์เฉพาะของเขาอะที่เป็นยาเม็ดฟูแล้วก็มีตัวยาที่เป็นกลุ่มของยาแอสไพรินนะคะซึ่งจะไม่มีพาราเซตามอลเป็นส่วนประกอบก็จะปลอดภัยต่อตับของคุณสามารถหาสอบถามและหาซื้อยาได้ตามร้านขายยาที่มีเภสัชกรนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะการทานยาพาราเซตามอลไม่จำเป็นต้องทานหลังอาหารค่ะคุณสามารถทานเวลาไหนก็ได้เมื่อคุณมีอาการปวดคุณสามารถหยิบยาขึ้นมาทานได้เลยค่ะหนึ่งเม็ดทุกครั้งที่มีอาการปวด และสามารถทานซ้ำได้ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงเมื่อมีอาการปวดซ้ำค่ะ ยาไม่จำเป็นต้องรอหลังอาหารไม่จำเป็นต้องรอทานข้าวเสร็จนะคะคุณสามารถทานยาได้เลยนะคะเพราะว่ายาไม่กัดกระเพาะและไม่มีผลต่อความเป็นโรคกระเพาะอาหารของคุณค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพยาอาหารเสริมนะคะอย่าลืมกดติดตามและกดติดดาวได้ทางเพจเภสัชกรออนไลน์นะช่องเภสัชกรออนไลน์ทีวีทาง YouTube Channel นะคะ เภสัชแนนเบอร์หนึ่งออนไลน์สายแพทย์สวัสดีค่ะ